ขุนแผน พระเอกในอุดมคติ หรือ ผู้ร้ายที่แฝงตัวในคราบพระเอก มองต่างกันคนละมุม ขุนแผนพระเอกในอุดมคติ ขุนแผนผู้ร้ายที่แฝงตัวในคราบพระเอก เหตุผลข้อหนึ่งที่น่าจะหยิบยกมาพิจารณาเป็นลำดับแรกเกี่ยวกับความนิยมบท เสภาขุนช้างขุนแผน ที่ติดตรึงในใจผู้คนมายาวนาน ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวพระเอกของเรื่องเช่น ขุนแผน ได้ประทับอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกของผู้เสพในลักษณะพระเอกที่น่าชื่นชมยกย่อง และเป็นภาพลักษณ์ของชายไทยขนานแท้ แม้ในปัจจุบันขุนแผนก็เป็นตัวละครมหาเสน่ห์ที่นำมาผลิตซ้ำในสื่อสมัยใหม่ รวมทั้งสิ่งเคารพบูชาที่รู้จักกันดี คือพระเครื่องขุนแผนรุ่นต่างๆ ภาพลักษณ์ของชายไทยขนานแท้แบบฉบับอุดมคติเป็นเช่นไร หากมองขุนแผนน่าจะเข้าข่ายชายไทยตามแบบฉบับนิยมได้ลักษณะหนึ่ง ดังเหตุผลที่อธิบายได้เป็นข้อๆ ดังนี้ 1. ขุนแผนมีชีวิตโลดโผนทรหดอดทนตั้งแต่เยาว์ มีวิสัยกล้าหาญมุมานะกล้าได้กล้าเสีย ผู้ใดหยามเกียรติไม่ได้ และหากมุ่งหวังกระทำการใดก็ไม่ลังเลที่จะยั้งคิด 2. ขุนแผนบวชเรียนหาวิชาความรู้ใส่ตัวจนเป็นคนดีมีวิชา ร่ำเรียนวิชาคาถาทางไสยศาสตร์จนเจนจบ มีอาวุธคู่กายคือดาบฟ้าฟื้น มีกุมารทองและม้าสีหมอกคอยติดตามอยู่ตลอด อาวุธอันศักดิ์สิทธิ์เช่นดาบฟ้าฟื้นมีอานุภาพที่ว่าไม่มีคมดาบอื่นใดจะเทียมได้ 3. ขุนแผนมีรูปร่างงาม แม้ตัวบทเสภาจะไม่ได้กล่าวถึงความงามอย่างละเอียด แต่ก็แสดงนัยว่าขุนแผนเป็นชายหนุ่มเอวบางร่างน้อย ผิวพรรณสะอาดมีสง่าราศีมีเสน่ห์ใครเห็นก็นิยมชมชอบ 4. ขุนแผนเป็นผู้มีวาจาคมคายมีวาทศิลป์อันเลิศซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญในการเล้าโลมน้ำใจคนให้โอนอ่อนผ่อนตาม เป็นเสน่ห์ผูกมัดใจหญิงสาวให้มอบกายเพื่อตน และตรงกันข้ามในเวลาโกรธวาจาของขุนแผนก็ดุดันเชือดเฉือนความรู้สึกคนฟังให้เจ็บช้ำ 5. ขุนแผนมีฝีมือการรบฉกาจฉกรรจ์ ขุนแผนเป็นแม่ทัพใหญ่ที่มีความสามารถในการรบกับเมืองเชียงใหม่จนได้รับชัยชนะ ฝีมือในการรบของขุนแผนนี้แม้สมเด็จพระพันวษาก็ทรงรับทราบดี 6. ขุนแผนมีภรรยาเกินหนึ่งและได้เสียกับหญิงอื่นด้วยความพอใจของตน คาถาอาคมส่วนหนึ่งก็กระทำใส่หญิงสาวให้รับรักตน จะเห็นได้ว่าผู้หญิงที่มอบกายและใจให้ขุนแผน คือนางวันทอง นางสายทอง นางลาวทอง นางบัวคลี่ และนางแก้ว กิริยาความเป็นยอดชายจึงเป็นที่เลื่องลือว่าขุนแผนเป็นนักรักชั้นยอด และที่สำคัญตามที่เชื่อกันว่าเพราะขุนแผนเป็นข้ารับใช้ที่ซื่อตรง คือการจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ แม้ตนเองจะมีวิชาอาคมมากเพียงใด ก็ไม่เคยท้าทายพระบรมเดชานุภาพของผู้ปกครองโดยตรง ข้อนี้เองขุนแผนจึงได้รับการเชิดชูว่าเป็นข้ารับใช้เจ้าขุนมูลนายอย่างผู้ซื่อสัตย์ถึงที่สุด คุณลักษณะที่สะท้อนผ่านตัวตนของขุนแผนดังกล่าวนี้ จึงอาจสะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นชายไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน เป็นภาพลักษณ์ในการสถาปนาความเป็นชายอันสูงส่ง กล่าวคือ ชายไทยจะต้องเป็นคนต่อสู้ชีวิตใจเด็ดไม่ยอมคน รักเกียรติยิ่งชีพ เป็นคนเด็ดขาดไม่โลเล บวชเรียนมีวิชาความรู้คาถาอาคมและอาวุธไว้ป้องกันตัว มีเสน่ห์รูปร่างงาม มีวาจาคมคาย มีฝีมือในทางต่อสู้ มีความเจ้าชู้อย่างแยบยลและมีความซื่อสัตย์ยิ่งชีพ จึงไม่แปลกที่ภาพลักษณ์ชายชาตรีเช่นขุนแผนจะครองใจมาหลายชั่วอายุคน และแน่นอนย่อมมีนักวิชาการมองภาพลักษณ์ของขุนแผนในทางนิยมยกย่องเสียมาก ดังที่ว่า ภาพของขุนแผนในสายตาของผู้อ่าน ผู้ฟังเสภาคือภาพชายชาตินักรบมีคุณสมบัติแห่งความเป็นผู้นำ มีลักษณะก้าวร้าวแต่ก็อ่อนโยนอ่อนหวานอันเป็นลักษณะที่ขัดแย้งกันอยู่ในตัว และจำแนกความดีเด่นไว้ว่า มีจิตใจเป็นชาติชายทหารเป็นนักรบบุคลิกภาพแบบนักรบผู้กล้าหาญนี้คือบุคคลภาพของชาติชาตรีในสมัยกรุงศรีอยุธยา ขุนแผนรักเกียรติ รักศักดิ์ศรีของตนยิ่งกว่าชีวิต มีความซื่อสัตย์ จงรักภักดีต่อบ้านเมือง เป็นคนจริงใจ หรือในการยกย่องว่า มีรูปงามแบบบางแต่สง่างาม เป็นนักรบช่างสังเกต มีความฉลาดใฝ่ใจในการศึกษาและมีวาจาอ่อนหวานนุ่มนวลต่อผู้ที่เป็นมิตร ด้วยเหตุนี้ขุนแผนจึงเป็น สุดยอดพระเอก วีรบุรุษ หรือ ยอดชายชาตรี เป็นแบบฉบับผู้ชายไทยตามแบบอย่างอุดมคติ ในขณะที่อีกมุมหนึ่งนักวิชาการที่รื้อตัวตนของขุนแผน ก็พยายามชี้ชวนให้เห็นมุมมองพระเอกคนนี้ในอีกแง่มุมหนึ่ง อาทิในด้านความก้าวร้าว ขุนแผนมีความก้าวร้าวที่แสดงออกมาทั้งในความนึกคิด คำพูดและการกระทำไม่น้อยกว่าตัวละครอื่นๆ และอาจจะกล่าวได้ว่าพฤติกรรมก้าวร้าวของขุนแผนแสดงออกมาอย่างชัดเจนและรุนแรงยิ่งกว่าตัวละครอื่นๆ หากแต่ว่าขุนแผนมีคุณงามความดีอยู่มาก ผู้อ่านจึงไม่ค่อยรู้สึกถึงความรุนแรงนั้น ความก้าวร้าวดังกล่าวมีปรากฏในบทบาทของขุนแผนตั้งแต่ในวัยเด็กจนกระทั่งสูงอายุ ชวนให้คิดว่าขุนแผนอาจจะมีตัวตนจริงและชีวิตส่วนตัวของขุนแผนที่ปรากฏในเสภาส่วนใหญ่อาจจะถอดแบบมาจากชีวิตจริงก็ได้ หรือในด้านความมักมากในกามดังมีผู้กล่าวว่า ในฝ่ายปฏิปักษ์ทั้งหมดขุนช้างเป็นตัวที่มีเล่ห์กลมากที่สุด แต่ก็ด้วยความรักจริงที่มีต่อคนคนเดียว ในขณะที่ขุนแผนก็ทำด้วยความรักเช่นกัน แต่เป็นความรักของผู้ชายสำส่อนทางกามารมณ์ รวมทั้งยังมีการป่าวประกาศในทำนองที่แฉพฤติกรรมของขุนแผนในด้านลบว่า อย่าปล่อยให้ขุนแผนลอยนวล หรือความเคลือบแคลงสงสัย ขุนแผน พระเอกในอุดมคติดีจริงหรือ แน่นอนการมองในด้านนี้ขุนแผนมิใช่คนดีที่น่าปลาบปลื้มแต่อย่างใด หากเป็นตัวร้ายที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง